ดราม่าไลฟ์สดประตูน้ำ แม่ค้าสายสต็อกจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีดราม่าพ่อค้าแม่ค้าประตูน้ำ ซึ่งเป็นเรื่องของการไลฟ์สดหน้าร้านบริเวณประตูน้ำ และมีการทำการรับหิ้วในราคาที่ถูกแสนถูกเป็นอย่างมาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มแม่ค้าสายสต็อกเกิดความไม่พอใจขึ้น จนมีกระแสแห่แบนร้านที่เปิดให้ไลฟ์สดหน้าร้านได้ แล้วเรื่องราวจะจบลงยังไง หาทางออกอย่างไรดี มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลย
InterestPRO ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ เอ พี ไอ ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินเทอเรสต์โปร ดอท ซี โอ
ด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้อุตสาหกรรมทางด้านโซเชียลมีเดียและอีคอมเมิร์ซมีอัตราการเติบโตมากขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการขยายตัวมากถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเรื่องของการไลฟ์สดเพื่อขายสินค้า มีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดจากช่องทางโซเชียลมีเดียหลักๆ อย่าง Facebook TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเดิมทีการไลฟ์สดเหล่าพ่อค้าแม่ค้ามักจะซื้อสินค้ามาสต็อก จากนั้นก็ไลฟ์สดที่บ้านหรือคลังสินค้าของตัวเอง แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาของเทคโนโลยี รวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ทำให้การไลฟ์สดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่บ้านเพียงอย่างเดียว กลายเป็นว่าทุกพื้นที่ที่มีของขายก็สามารถที่จะไลฟ์สดขายของได้ จากประเด็นดังกล่าวนี้เองจึงทำให้เกิดการรับหิ้วผ่านไลฟ์สดมากขึ้น โดยเฉพาะในย่านประตูน้ำที่เป็นแหล่งขายส่งเสื้อผ้ามากมาย ก็ไม่พ้นที่จะมีคนไปไลฟ์สดเพื่อให้ลูกค้าสั่งของและหิ้วสินค้ามาส่งให้โดยที่คนไลฟ์สดไม่ต้องมีการสต็อกสินค้า ไม่ต้องทำการตลาดใดๆ ไม่ต้องเช่าพื้นที่ ทำให้สามารถรับหิ้วได้ในราคาที่ถูกกว่าแม่ค้าสต็อกสินค้า ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าลูกค้าก็จะรู้ราคาส่ง ทำให้แม่ค้าที่มีสต็อกอยู่ขายสินค้ายากเข้าไปอีก เพราะลูกค้าหลายคนมองว่าแพง แม่ค้าบวกกำไรเกินพอเหมาะพอดี เอารัดเอาเปรียบลูกค้า และไม่ซื้อสินค้ากับแม่ค้าที่ขายของแบบสต็อก หันไปซื้อกับคนรับหิ้วแทน ซึ่งพอเกิดเรื่องแบบนี้ฝั่งแม่ค้าสต็อกก็เกิดความไม่พอใจขึ้น มองว่าคนที่ไลฟ์สดตัดราคากันมากเกินไป แถมพวกเขายังไม่ได้ลงทุนใดๆอีก และกลุ่มลูกค้าก็รู้ราคาส่งแล้ว จึงสร้างความไม่พอใจไปอีก หากย้อนกลับไปเมื่อราวๆเกือบสิบปีที่แล้ว ช่วงที่เทคโนโลยียังไม่ดีเท่ากับทุกวันนี้ การรู้ราคาส่งจะรู้เฉพาะในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้น และลูกค้าจะไม่รู้เลย ซึ่งต่างกับปัจจุบันที่แม้คุณจะเป็นลูกค้า แต่ก็ซื้อได้ในราคาส่ง แถมยังรู้ต้นทุนที่แท้จริงของเหล่าแม่ค้าสต็อก ทำให้ขายยากกันเข้าไปอีก จนมันมาเกิดดราม่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เริ่มมีประเด็นกันทั้งฝั่งแม่ค้าสต็อก ฝั่งแม่ค้าไลฟ์สด รวมถึงกลุ่มลูกค้าด้วยเช่นกัน ที่ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ถามว่าเรื่องนี้ใครผิด สำหรับมุมมองของแอดเองก็มองว่าไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งผิด เพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องทำมาหากินกันทั้งนั้น แล้วเราจะหาวิธีไหนมาทำให้ฝั่งแม่ค้าสต็อกสามารถไปรอดกันได้ล่ะ จากกลุ่มลูกค้าและประสบการณ์ของตัวแอดเอง มองว่าลูกค้าค่อนข้างมีความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนพอสมควร ซึ่งในประตูน้ำส่วนใหญ่ซื้อขั้นต่ำก็ต้อง สาม ตัวต่อหนึ่งแบบ ถึงจะได้ราคาส่ง คนที่รับหิ้วเองถ้ามีลูกค้ามาสั่งตัวเดียว ก็ต้องรอสินค้าก่อน รอคนสั่งจนครบ สาม คนถึงจะสั่งแบบนั้นได้ในราคาส่ง ซึ่งฝั่งรับหิ้วเองลูกค้าก็ต้องใช้เวลารอนานกว่าปกติอยู่แล้ว ส่วนฝั่งสต็อกเองก็จะมีสินค้าพร้อมส่ง ลูกค้าที่ไม่ชอบรอหรือต้องการใช้ของทันทีก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของแม่ค้าสต็อกด้วยเช่นกัน ในด้านของราคาบางครั้งมันก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ลูกค้าบางคนยอมจ่ายเพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุด แต่บางคนก็ยอมจ่ายถูก แต่ขอคุณภาพพอใช้ได้ก็มี ด้านนี้ฝั่งแม่ค้าสต็อกอาจจะใช้วิธีการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆ เช่น ถ่ายรูปใหม่เองไม่ใช้รูปจากทางร้าน จัดโปรโมชั่นพิเศษ เน้นการให้บริการที่สามารถครองใจผู้ซื้อได้ ถามว่าได้ผลลัพธ์ดีขึ้นหรือไม่ มันอาจจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อย หรือไม่ก็ดีสุดๆไปเลย เพราะเราก็จะมีความแตกต่างกับร้านค้าอื่นๆ แม้จะเป็นสินค้าจากร้านเดียวกันก็ตาม ซึ่งบางคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าสายสต็อก ก็ใช้วิธีถ่ายรูปเอง แต่งภาพเองทุกอย่าง เพื่อไม่ให้คนเข้ามาเจาะแบรนด์ที่ตัวเองขายและลอกไปขายต่อได้ก็มี แถมยังทำราคาได้ดีขึ้นอีกด้วย หรือบางคนที่มีทุนหน่อยก็เริ่มทำแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง เพราะมีความเจนจัดในด้านสายแฟชั่นแล้ว ทำให้สร้างแบรนด์ขึ้นมาเองได้ รวมถึงมันยังเป็นผลดีในระยะยาวอีกด้วย ส่วนฝั่งรับหิ้วเองอาจจะต้องระวังในเรื่องของรายได้ ซึ่งเมื่อถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี หากบวกน้อยเกินไปก็อาจจะไม่พอจ่ายภาษีได้ อันนี้เจ็บหนักแน่นอน ในเรื่องของการแก้ปัญหาฝั่งแม่ค้าสต็อก อาจจะต้องลองปรับปรุงเรื่องภาพถ่าย การนำเสนอจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆ รวมถึงการบริการที่ดีก็ช่วยดึงดูดลูกค้า เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ หากคุณนำไปปรับใช้ได้ ปัญหาเรื่องราคาก็จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไป เพราะถ้าคุณกระโดดลงไปเล่นเรื่องราคา ตอนจบของมันก็คงหนีไม่พ้นการพังทั้งหน้ากระดาน เจ้าเล็กเจ้าใหญ่ตายกันหมด ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ